เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมครับ TG King นะฮะ ย่อมาจาก The Game King นะฮะ ผมเปลี่ยนช่องครับจาก Bonnie CHTV นะฮะ กลายเป็น GG King นะฮะ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Dead อะไรสักอย่างนี่แหละครับเอาอ่านดูผมมูขวานะ โอเคเราจะมาตะลุยไปด้วยกันนะฮะ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า Play โอเค วันเกมนี้เพิ่งโหลดมานะฮะ ก็เลยอยากจะให้ ทุกคนทั้งหลาย ที่ดูผมอยู่นะฮะ โอเค ก็ได้เห็นว่าผม เล่นอะไรไปบ้าง โอเค เดี๋ยวเสียงก่อนแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ เอ้ย นี่ โอเคนะฮะ เรามาดูเมนูกันเลยดีกว่า
Let's roll.
โอเค ตรงนี้เพื่อหัน ตรงนี้เพื่อเดิน โอเค งงงนะเนี่ย โอเค
Water. Some water.
โอเค ผมจะไม่
Okay.
แปลนะฮะ โอเค เพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เลยไม่แปลดีกว่า โอเค เพราะผมเพิ่งเล่นฮะ ก็จะ เล่นอะไรไม่เป็นสักหน่อย อะไรอันนี้ทางนี้ มีเป้าหมายบอกอยู่นะฮะ ก็ดูกด
I have a bad feeling about this.
ยังไงนี่ ตัวอะไรเนี่ยโอเค โอ้โหตัวโคตรใหญ่ โอ้คิดว่าจะไฟแหละเนาะ โอเคอย่าเพิ่งยา เขาไปไม่ได้แหละ โอเคตามนี้ โอ้ อย่าเพิ่งยา เอ้าไอ้หล่นอีกชิบหาย เออ เออตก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  อ้าว อะไรนี่240 บาท โอเค เขาให้ทำอะไรกันนี่ หรือว่าเขาให้หนีจากซอมบี้วะ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เขาให้ทำอะไรอีกแล้ว ซอมบี้ ตาแตก เฮ้ย อย่านะเว้ย โอ้โห
What the hell is this?
What the hell is this? อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเขายิงไงนี่ ยิงยังไงเลย
Glad to see you here.
Great.
I've been stuck here for ages.
All right, let's roll.
Follow me. I know a shortcut.
Okay.
ตาม
Shit! Watch out!
ว่า
Damn! It's closed! Hold on!
No problem.
Get ready for some trouble.
Come on!
All right, let's go. I wouldn't make it this far without you.
Oh, that was close.
เราจะเล่นถึงด่านที่5พอละกัน โอเค เอ้ย น่า เอาด่านที่10เลยดีกว่า โอเค น่าจะนานไปหน่อยนะฮะ ผมก็แค่ตามโทรศัพท์เช่นเคยนะฮะ โอเค โทรศัพท์อีกเช่นเคย โอเค ฝนเพิ่งหยุดตกผมเลยก็เลยมา cast เลยดีกว่านะฮะ โอเค แล้วผมก็ได้
All right, let's go.
intro มา อ้าวศูนย์ reload ให้ด้วยนะครับ intro ใหม่ผมก็ เป็นอะไรที่ ซี
Shit! Watch out!
โอ้ ชิดแล้ว ยิงได้ไหมนี่
Okay, let's take it to the right.
โอ้ มันมองยังไงเหรอเฮ้ยเพื่อนเย้า อ้าวหมอบไม่เป็น โอ้นี่ทางนี้ก็มีแล้วไม่บอก เฮ้ย
Are you okay? Meet me on the roof.
โอเคหล่นเฉยเลย งงเลย เฮ้ย ยิงสิวะ ยิง อ้าว มันไม่ยิง โอเคมันพุ่งมายิงเลยตอนนี้ จะถึงแล้วให้ยิงยิงบ้าหรือเปล่า โอเค ทางไหนวะ ทางไหนทางนี้เหรอ ทางนี้ โอ้โห ยิงสิครับ เอาไม่ยิงให้อีก เอา มาสิเอ้ย ไม่ จะเอาละ ดูถูกผิดคนแล้วน้อง โอเคบล็อก อะไรนี่ โอเค กระสุนฟัน เฮ้ย ชา ไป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  เอาเป็นว่าผมแคส5ด่านพอนะเนื่องจากมันนานเกินไป ทาง สวย โอเค ตอนนี้มีตังค์อยู่77 บาท
Come on.
ล็อก อะไรเนี่ย ทำไมล่ะ โถ่ย มันให้ทำอะไรวะ อ้าว อ๋อ เฮ้ย ปืนลั่น โทษ อ้าว กุญแจ ขอบคุณครับ เร็ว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  เร็วสิวะ Come on โอ้ย ออกไปก่อน โอเค เอ้ย นี่ จะเล็งเอาหัวเล็งไม่ได้สักทีฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ยหมู160 บาทโอเค เฮ้ยไอตัวอะไรนะตัวย้ายใหญ่ เขาทางนู้นโอเค โอเคอ้าว ไปเร็วไปแล้ว นี่ด่านที่เท่าไหร่แล้ววะ ด่านที่3หรือเปล่า3 3 2เป็นว่าผมจำไม่ได้เอาเป็นว่า2แล้วกัน3ดาวนะ ไม่บาดเจ็บโอเค Conference โอเคเอาจอมาใกล้ๆหน้า นอนเล่นก่อนแป๊บนึงโอเค พร้อมแล้วหรือยังนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ รอแค่นั้นแหละครับ <laughs> อะไรนี่ โชว์
All right.
ของซ่อมอุปกรณ์ ไม่เสียตังค์เลยแหละ อ๋อซื้อของ โอเคได้ของแล้ว ก็คลิกตามเข้าไปก่อนนะฮะ โอเค โอ้อ่านไม่ออกไม่ต้องขึ้นมานะฮะ โอ้ ต้องซื้ออุปกรณ์เยอะนะเนี่ย ดูจากสภาพและรูปลักษณ์ โอเค นี่ด่านนี้เองแหละ โอ้โห โอเคด่านที่4นะฮะ normal จึงเป็นเรา ถูกแล้ว เราจะไม่พยายามเล่น easy นะฮะ โอเค อะไร กัน
What do we have here?
เดี๋ยวขอลดเสียงก่อน
Enter the world of pain.
ดังไป โอเค เรามีพยาบาลหนึ่งอันนะฮะ ทางไหนทางนี้เข้าประตูไป โอเค เฮ้ย จะ ไฟแล้วเฮ้ย
Might come in handy.
เดี๋ยวเฮ้ย แป๊บนึงวะ เอ้ยเอาสี่ เดี๋ยว
Might come in handy.
นัดเดียวเออนั่นแหละ
I'll take that.
ใช้ได้เลยกัน โอเค ไกลเกินไป อ้าว ตาย ขึ้นบันไดตายเลยแหละ
Lock and load.
มันบังคับตามใจไม่ได้ โอเค มา
I'll take that.
ด้านหลังเลย ซอมบี้เต็ม โอ้ย เดี๋ยว ด้านหลังครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ยิง
Ken.
ดีมาก โอ้โห เต็มเต็ม ด้านขวา นี่ รู้ไว้ไผเป็นไผ แล้วไม่ใช่มันหนีเรานี่ตายแล้วแหละ ตายไปซะ เจ้าไม่ใช่พวกข้า เจ้าก็จะคงต้องตาย นี่ไง โดนรับประทานอยู่ เงินของพวกเจ้าเอามาให้ข้าซะ
Nice.
Nice โอ้ ต้อง 170 กว่าเมตร
That was gross.
900 เมตรนะฮะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 เอ็งรู้จักข้าน้อยเกินไปแล้วไอ้น้อง ไม่ใช่ทางนี้ โอเค เฮ้ย เดินไปก่อน เดี๋ยว โอเค เฮ้ย ตรงนี้ ยิง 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 รถ รถ รถ
Ah, there you are.
เดี๋ยว โอเค โอเค 427 บาทนะฮะ โอเคฮะ เอาเป็นว่าผมจะอัพคลิปช้าหน่อยนะ เนื่องจากว่าประสบปัญหาทางการเรียนเล็กเล็กน้อย ไม่น่าเล็กน้อยแล้วมั้ง เฮ้ย MP5K โอ้ ขอบคุณครับ ผมได้ทองอีก 10 นะฮะ นามแท้ มีของด้วยแหละ กดแล้วกดไป MPK โอเค Username เราใส่อะไรดี เพราะว่าจะตั้งชื่อ นี่ TG อ่ะ เอาพิมพ์ใหญ่ไม่ได้แหละ G เอาพิมพ์ว่า The Game The Game King AING The Game KING โอเค ประมาณนั้น อันนี้แหละเพื่อน ตกลง ที่อยากกันไปแหละ งั้น T G K I N G โอเค ประมาณนี้คงได้ ไม่ Your name as level อ่ะอะไรนี้ เอา1523แล้วกัน TG King 1523 โอเค password โอเค เดี๋ยวตัดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรู้รหัสผ่าน โอเค กลับมากันต่ออีกแล้วนะฮะ โอเค กด new ไปเลย yes โอเค email address อีเมลผมก็จะ อีเมลเดิมนะฮะบอนนี่ไปก่อน TIECHTV ผมยังไม่เปลี่ยนอีเมลนะฮะ โอเค .com ตกลง โดน เลเวล2เลย เดี๋ยวเซแป๊บนึง mp5 อ๋อ อ่ะ กดนี่ก่อน โอเค เราได้3วุฒมานะ นี่คือตัวเรานะครับ โอเค หล่อปะล่ะ ตัวเราก็เท่ใช่ย่อยนะฮะ นี่ใช่ไหม no pay ไปเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เรามาเริ่มกันอีกครั้งครับ นี่เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ มันเคย นะ
Ready for action.
เทพล่า เดี๋ยว โอเค รู้ เอานี้ มี2ปืนเองล่ะ โอ้โห อย่ายิงมัน โอ้โห แรง แรงหรือไม่แรงไม่รู้ แต่ที่เนี่ย
Thanks.
ยิงโหด ยิงโหดกว่าพกอีก ไม่น่าถามมันข้อนี้นะ โอ้โห เข้ามา เฮ้ย เอาเมาส์ไม่หัน โอ้ย ไม่ใช่เมาส์ ไม่ได้เล่นคอม เอายิงยิงจะเอาอ่ะจะไฟเหรอ จะไฟอ่ะ ไฟบิดคนไล่น้อง ทางไหนวะ ประมาณทางนี้ ไม่ใช่เดินไปสัตว์ประหลาดยักษ์โผล่มานะ โผล่มานี่ร้องไห้เลย เฮ้ยจ้ามีใครอยู่ไหมไม่มี โอเคนะฮะ เอาไปเอาไปจะไฟไฟไฟอะฮะ ไฟอะฮะ ลอง ของแล้วน้อง
What do we have here?
โอเค ทางนี้ ไม่ใช่เดินไปตกตายนะไม่เอานะ เป้าหมายเอ้า มือมันสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว โอเค no sense of him ทางนี้ทางไหนวะ ทางนี้ โชว์ อ๋อ คือจะให้ผมวนมาทำไมนี่ ขอกระสุนเถอะ โอเค นะ โอเคตอนนี้ไปได้แล้ว อย่า ที่จะไฟเลยน้อง อ้าว
Nice.
อย่า อ้าว นอกจากจะไม่หันให้ผมซะแล้ว ยิงถังนี่ก่อน นี่ เฮ้ยยไม่มีนะโอเค ผ่านนั้นนี้ผมก็จะจบคลิปเลย จบไปแหละ ยิงเพื่อ ความปลอดภัย อ้าวเจอเพื่อนฮะ
Well, I'll be damned. You're the rescue team?
Come on.
No problem. Let's make a run for it.
The home this me out run for it โอเค ตามเขาไปนะคุ้มครองเขาด้วย เฮ้ยเพื่อนขอปืนเถอะแลกปืนกัน ปืนเรามันอ่อนแอ ใช่ไหม หรือปืนเขาโหดหรือปืนเราอ๋อเขาพก นึกว่าตะโกนอะไรประมาณนี้ สรุปคือมันช่วยเขาเหรอ ฮะ เพื่อร่าย ตัวเองแทบจะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย
Feel free to stock up on ammo.
ฟรีอ๋อเดี๋ยวก่อนเพื่อนขอกระสุนก่อน โอเคครับพร้อมแล้ว
Let's move.
Let's move. Follow อ๋อตามเข้าไป เดี๋ยวกูคุมบังคับมึงเอง เอ้า ตอนที่มานี่ยังไม่เห็นมีแหละข้างเอ้ย เอ้า โอเค ไปเร็ว ไปเร็ว แกต้องถึงให้น่ะทางไหนเลยเอาทางนี้ ไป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 ไอ้ด้านหลังหนึ่งตัว อันนี้ก็ด้านหลังคือเหมือนกัน โอเค เฮ้ย กูมารับมึง มึงก็รอกู ผมรอผมหน่อยวะ โอ้โห เจอเพื่อนเพื่อนจะตายแล้ว นี่จอกระตุกแล้ว โอเค เกมนี้ก็ใช้ไฟเยอะพอสมควร 500 เมกเลยนะฮะ เยอะสุดๆเนี่ยเยอะ เยอะมาก เยอะจนแทบยืนตะลึงเลยแบบพื้นที่จะแทบจะเน่าเลย
We've made it. Thanks.
ผ่านยัง โอเค ผ่านแล้ว แล้วก็จะมาต่อ part หน้าในวันพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ผมไม่รู้ว่า จะได้ตอนไหนนะครับ ค่อยมาทวงกันเองนะครับ อ้าว คนชมคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ โอเค กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเสริมคลิปต่อไป เดี๋ยว
Okay.
ก่อนไปดูนี่อ้าวมีระเบิดให้ซื้อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเซ่กลับตรงไหนแหละ back ตรงนี้ก่อน
Here you go.
Shop back อ้าวกลับตรงไหนนี่ โอ้ นี่ตรงนี้ โอเคเพิ่งทราบ back เดี๋ยวสิเพื่อน ใจเย็นๆ โอเค มาได้มาแล้วริง
All right.
มีเสียงอะคือสุดๆนี่ไง damage 78คืออยากได้ปืนอะไม่มีปืนให้ใช้เลยแหละนี่ก็ขวดยา นี่ก็ปืน damage 8 4 5 5แล้วก็นอส
Okay.
โอเค โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมครับ โอเค เจอกันใหม่ part หน้านะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกด subscribe ก่อนบ๊ายบายนะครับ กด subscribe แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย และให้เพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย